นี่ก็3 คืนแล้วนะเนี่ย เรายังไม่ได้สร้างที่นอนเลยพี่ฝน
ใช่ ทำไงดีอ่ะ
ตอนนี้ก็ยังมืดอยู่ คงทำอะไรมากไม่ได้หรอกนะ
แต่ว่าด้านนอกนี้ คุณวัวคุณไก่ คุณแกะเขาอยู่ ไม่ค่อยจะปลอดภัยเท่าไหร่นะ
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องสร้างรั้วเพิ่มเติมที่สำคัญ พี่เอกจะออกไปหาเหล็กนะ
ออกไปหาเหล็กอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว จากนั้นพี่เอกก็จะเอาเหล็กเนี่ยมาทำกรรไกรแล้วก็ไปตัดขนแกะ แล้วถึงจะได้ที่นอนไง
ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนนี้ก็มืดค่ำถ้าออกไปเราอาจจะเจอ monster เยอะก็ได้
เยอะอยู่แล้ว พี่เอกมองเห็นทั้งซอมบี้ creeper แล้วก็ skeleton เต็มไปหมดเลยเนี่ย
แล้วที่สำคัญนะ เมื่อกี้นี้พี่ฝนเจอใครบางคนที่เป็นเพื่อนบ้านดวงตาสีม่วงด้วยแถวนี้นะ
เนี่ยเขามากันแล้ว
จริงด้วย คนแรกที่มาเยี่ยมบ้านเราก็คือ
ซอมบี้
ถูกต้อง
<laughs> เจ้าเก่าเลยนะเนี่ยมาประจำเลย ถ้าอย่างนั้นแล้วก็คงต้องจัดการเขาแล้วล่ะพี่ฝน
นี่ไงข้างหลังบ้านก็มีอีกอ่ะ
เมื่อไหร่จะเช้าเนี่ยจะได้รีบออกไปทำเหมือง
นี่ทางนี้เร็วทางนี้เร็ว
ไหนอะ
พี่ฝนเจอคุณแกะ
คุณแกะอยู่ตรงนั้นใช่เปล่า
ใช่ คุณแกะอยู่ใกล้บ้านเรามากเลย
ต้องตามหาเหล็กให้เจอนะ รอก่อนนะครับคุณแกะ
ดูเหมือนกับว่าเขาอยากจะมาอยู่กับพวกเรานะ
ตอนนี้ก็เพิ่งจะประมาณเที่ยงคืนเอง
ข้าวยังไม่สุกเลย
ข้าวยังไม่สุกเลยเหรอ
ใช่ พี่ฝนคิดว่าถ้าข้าวสุกแล้วจะพาคุณแกะคุณวัวเขาเข้ามาอยู่ในรั้วบ้านเราก่อน
ก็ดีนะพี่ฝนนะ เดี๋ยวระหว่างนี้เพกทำที่ขุดไว้เยอะๆดีกว่า
นี่ไงข้าวยังไม่สุกของจริง แต่พี่ฝนมีกระดูกนะ
มีกระดูกงั้นเหรอ
ใช่ มีกระดูกนำมาป่นก่อนหนึ่งชิ้นได้ไหม
ก็ได้นะ ตอนนี้เพกมีเหล็กอยู่1อันแล้ว เพกต้องการเหล็กอีกแค่1อันเท่านั้นเองอะ
นี่ไงกระดูกหนึ่งชิ้นมาป่นได้เป็นปุ๋ยตั้ง3ชิ้นน่ะ
เข้าใจอยู่แต่ว่าพี่ฝนจะเดินไปตรงนั้นจริงๆเหรอ
นี่ไงมาแล้ว
ถ้าอย่างนั้นพี่เอกจะคราฟของสำหรับลงไปขุดเหมืองก่อนนะ
พี่ฝนก็จะพาคุณแกะคุณวัวเขาเข้าไปอยู่ในบ้านก่อน
ได้เลย ตอนนี้เราจะต้องคราฟของสำหรับไปขุดเหมือง
สำเร็จ
เป็นไงมั่ง
ได้มาแล้วได้ฟางข้าวมาแล้ว
หรอ อยู่ไหนแล้วเนี่ย
กำลังว่ายน้ำ
เราว่ายน้ำทำไมอ่ะ
<laughs> ลงมาข้างล่างแล้วตกน้ำว่ายน้ำขึ้นไป
อ๋อ ตอนนี้เราก็ได้ข้าวมาแล้วใช่เปล่า
นี่ไงสำเร็จแล้ว
แต่ว่าจะออกไปขุดเหมืองยังไงดีอ่ะ
ไม่เป็นไรรอให้เช้าก่อนเดี๋ยวพี่ฝนพาคุณแกะเขาเข้าบ้านก่อน
ระหว่างรอให้เช้าเพจก็อยากจะขุดทรายเนี่ย ไปใช้ทำกระจกอยู่เหมือนกันนะ
นี่ไง สำเร็จอีกอย่างหนึ่งแล้วภารกิจวันนี้
ทำไมอ่ะ
คุณแก่เขาตามมา
งั้นพาคุณแก่เข้าบ้านไปก่อนอย่างน้อยเราก็ต้องการขอยืมขนของคุณแกะเนี่ยไปทำที่นอนนุ่มๆอะนะ
ใช่แล้วคุณวัวเขาหายไปไหนอ่ะ
ไม่แน่ใจพี่ฝน skeleton กับซอมบี้เต็มเลยพี่เอกออกไปทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
พี่เอกไม่ได้ปิดประตูรั้วนี่
จริงเปล่า
นี่ไงตอนออกมาพี่เอกไม่ได้ปิดประตูรั้วคุณแกะกับคุณวัวเขาออกไปอ่ะ
เอามาแล้วมาแล้วพี่ฝนหลบ
ใครมา
หลบเร็ว
แย่แล้วนั่นไงเข้ามาแล้วจริงด้วยพาคุณแกะกับคุณวัวเข้าบ้านเร็ว
เข้าบ้านเลยพี่ฝนเข้าบ้าน
เข้าไปบ้านก่อนเร็วเข้ามาเร็วเข้าทุกคน
เขากำลังพุ่งลงมา รีบเข้าไปสิ
เขาจะพุ่งลงมารีบเข้ามาเร็ว
แล้วจะเข้ายังไงคุณแกะกับคุณวัวบังทางอยู่
<laughs> แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วแย่มากๆเลยทางนี้คุณวัวก็เข้ามาก่อนแล้วคุณแกะตามมา
รีบไปเร็วเข้า
ปิดประตูบ้านปิดประตูบ้าน
เข้าบ้านเร็วพี่ฝน
เข้าบ้านมาแล้วเรียบร้อย
ปิดประตู
ปิดประตูแล้วปิดประตูรั้วยัง
เดี๋ยวก่อน
ประตูรั้วปิดยัง
ประตูรั้วปิดแล้วแต่ว่าเราไม่มีกระจก
แล้วไม่มีกระจก
แล้วเขาจะบินเข้ามาหรือเปล่าเนี่ย
เขาหายไปแล้ว
เขาอยู่ข้างบนนั่นแหละ
เขาหายไปแล้ว
ข้างนอกพี่เอกเห็นคุณแกะสีน้ำตาลอีกนะ
ไม่มีแล้ว
เขาอยู่ข้างบนแต่เขาบินลงมาไม่ได้
งั้นพี่ฝนตัดสินใจ
ตัดสินใจว่าอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่ฝนจะไปพาคุณแกะสีน้ำตาลเข้ามาในบ้าน
ตอนนี้เลยเหรอ
ใช่จะต้องปกป้องเพื่อนบ้านเราก่อน
กำลังจะเช้าแล้วพี่เอกอยากได้เทียนไขสำหรับไปขุดเหมืองนะ
เขาไม่อยู่แล้ว
เขาไปแล้วถ้างั้นพี่เอกจะเอาเทียนไขตรงนี้ไปใช้ก่อน สัก 2-3 ต้นนะพี่ฝน
ได้เลย
เช้าแล้วเดี๋ยวพี่เอกจะไปขุดเหมืองนะ
พี่เอกไม่ปิดประตูรั้วอีกแล้วเนี่ย
ลืม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตรงนี้มืดจังเลยอ่ะ จะไปขุดเหมืองตอนนี้ดีไหมนะ แต่ว่าก็
ไม่น่าจะดี
กำลังจะเช้าแล้วอ้าวซอมบี้เด็กพี่ฝนช่วยด้วย
เข้ามาในบ้านก่อนเร็วเข้า
ซอมบี้เด็กช่วยด้วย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 
ซอมบี้เบบีเหรอ
ใช่แล้วช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ซอมบี้ตัวเล็ก
ซอมบี้เล็กซอมบี้ตัวเล็กอะไปไหนแล้วอะ
อยู่ข้างนอกแล้ว
เป็นไรไหมอะ
ไม่เป็นไร
ทำไมพวกนี้ถึงวิ่งเร็วจัง
อย่าไปยุ่งกับเขา
ต้องจัดการแล้ว
ไม่ต้องยุ่งกับเขา
โอ้โห
ปล่อยเขาไป
ปล่อยเขาไปอะไรอ่ะแล้วเราจะออกไปทำงานยังไงอ่ะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้เช้าแล้ว
พี่เอกยังเหลือปลาอยู่นี่นะ
ปล่อยเข้าไป
งั้นกินปลาประทังชีวิตก่อน อ้าว เขาไหม้แล้วพี่ฝนอ้าวเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ช่วยด้วย
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ไม่แน่ใจ เดี๋ยวมาใหม่อยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
หรือว่าพลังชีวิตหมด
น่าจะใช่ งั้นเดี๋ยวพี่เอกไปนะรอสักครู่
พลังชีวิตน่าจะหมดอย่างแน่นอนเลย
จำได้ว่าจะต้องลงไปในน้ำแล้วว่ายน้ำไปใช่เปล่า
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนเก็บของไว้ในกล่องให้ก็แล้วกันนะ
เก็บโอ้โอ้ตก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 จ๋อม
เป็นไงบ้าง
เกือบไป
ยังปลอดภัยดีอยู่ใช่หรือเปล่า
ก็น่าจะยังปลอดภัยอยู่พี่เอกตกลงไปในน้ำลึกมากเลย อยู่ไหนแล้วเนี่ย น้ำก็ลึกแถมน่ากลัวมากเลยนี่ตัวอะไรอ่ะพี่ฝน
อยู่ไหนแล้วพี่ฝนไม่รู้
พี่เอกเจอคุณปลาหมึกด้วย
เจอคุณปลาหมึกเหรอ
ใช่คุณปลาหมึกโอ้โหฟันน่ากลัวมากเลย แย่แล้วแย่แล้ว
มาเร็วเข้ารีบมาเร็วเข้า
เขาพ่นหมึกใส่อะ
อยู่ที่ไหนน่ะ
กำลังว่ายน้ำอยู่ตอนเนี้ย ว่ายน้ำไปน่าจะเร็วกว่า ทำไมข้างล่างนี่ถึงน่ากลัวจังเลยเนี่ย ลึกมากๆเลยอะ
อย่าลงไปในน้ำลึกนานเพราะว่าจะหายใจไม่ออก
นี่ไงกำลังว่ายน้ำขึ้นมา น่าจะผ่านแล้วนะ
อยู่แถวไหนอะพี่ฝนมองไม่เห็นพี่เอกเลย
พี่เอกเจอบ้านแล้วพี่ฝน
เจอบ้านเหรอ
เจอแล้วบ้านเราอยู่ข้างหน้านั่นไง
เจอบ้านแล้วเหรอ
ใช่แล้วต้องรีบว่ายเข้าฝั่ง คุณแกะ
อยู่ไหนนะมองหาไม่เจอ
พี่เอกอยู่ตรงนี้ ต้องหาแร่เหล็กให้เจอเร็วๆพี่ฝนเก็บของไปไว้ข้างในหมดแล้วใช่เปล่า
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอพี่เอกแล้ว
เดี๋ยวพี่เอกกำลังจะวิ่งไปหา ต้องรีบหาเหล็กแล้วล่ะ ต้นไม้มีอยู่ตรงนี้หนึ่งต้น มาแล้วมาแล้ว อยู่ไหนแล้วเนี่ย
เป็นไงมั่งปลอดภัยดีใช่ไหม
อ๋อพี่เอกมาจากฝั่งนี้ ต้นไม้งอกแล้วด้วยนะพี่ฝนนะ
ใช่ต้นไม้งอกแล้วเดี๋ยวพี่ฝนพาเขาเข้าบ้านกันก่อน
ตรงนี้ของของพี่เอกที่หล่นอยู่
อยู่ในกล่อง
ในกล่องใช่ไหมเดี๋ยวพี่เอกจะรีบไปขุด เดี๋ยวนี่ที่ขุดที่ขุดที่ตัดที่ขุดเอาไปให้หมด ดินเอาไปด้วยเผื่อ
ตัดต้นไม้ข้างหน้าแล้วเดี๋ยวปลูกใหม่
เอาเลยนะเดี๋ยวพี่เอกจะมาไปขุดก่อนพี่เอกต้องการของที่จะลงไปในเหมือง เอาเทียนไปด้วยหนึ่งอัน มาแล้วมาแล้ววันนี้พี่เอกต้องหาเหล็กให้ได้
อยู่ทางไหนแล้วเนี่ย
กำลังว่ายไปที่เหมืองอยู่
ว่ายไปที่เหมืองเหรอ
ใช่
เดี๋ยวไปด้วย
ไปด้วยใช่เปล่า
คุณวัวข้างบนนั่นก็อยู่กันเยอะจัง
น่าจะเป็นที่ราบลุ่มของวัวข้างบนเนี่ยพี่ฝน
อยู่กันเป็นครอบครัวเลย
ใช่อยู่กันเป็นครอบครัวเลยแล้วโบ้ก็หาไม่เจอว่าโบ้อยู่ไหนอะ ฮึบถึงแล้ว นี่ไง ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยที่พวกเรา ขุดเหมืองเอาไว้ ด้านในยังน่ากลัวเหมือนเดิมเลยนะ
คุณผึ้งก็อยู่กันเยอะเลยแถวเนี้ย
ฝั่งนี้ไม่มีอะไรเลยพี่เอกจะต้องขุดลงข้างล่างแล้วล่ะ
อยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอ
พี่เอกอยู่เขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่ที่เหมืองอ่ะ
อยู่ที่เมืองเหรอ
เหมืองอยู่ทางนี้ข้างหลัง
ข้างหลังเหรอ
ข้างหลังพี่ฝนตอนเนี้ย
ข้างหลังออกเข้าใจละเจอละ
นี่เดี๋ยวพี่เอกจะขุดลงข้างล่างแล้วนะ
มีเทียนเหรอ
มีเทียนอยู่แค่ด้ามเดียวเองปักไปแล้วด้วย
จะพอไหมนี่
ไม่แน่ใจเรื่องพอไม่พอแต่เดี๋ยวจะขุดลงไปก่อนพี่เอกอยากหาแร่เหล็กให้เจอไวๆอ่ะ จะเจอไหมนะแร่เหล็กเนี่ย ข้างล่างนี่จะมีเหล็กหรือเปล่าพี่ฝน
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าตอนกลางคืนนะพี่เอกจะมองเห็นแร่ด้วยนะ เดี๋ยวก่อนเอาเทียนลงมาก่อน ต้องเอาเทียนน่ะปักไว้แทนที่กันเรื่อยๆเพราะว่าเรามองไม่เห็น เจอเปล่า
ไม่เจออะไรเลย
ไม่เจออะไรเลยเหรอ
ใช่เจอแต่ก้อนหินธรรมดา
หรือว่าตรงนี้จะไม่มีเหล็กกันนะ
ปกติแล้วก้อนเหล็กเขาจะอยู่บริเวณไหนอ่ะ
อยู่ลึกลงไปจากนี้อีกนิดนึงอ่ะงั้น
ลึกลงไปเหรอ
เราไปที่เหมืองอื่นกันดีกว่า
ไม่มีแถวนี้
พี่เอกจะเก็บคบเพลิงไปด้วยนะ ไปพี่ฝน
พี่ฝนไม่มีที่ขุดแล้วนะ
งั้นตามพี่เอกมาเลยพี่เอกมีที่ขุดอยู่3อัน ฝั่งนู้น มีคุณพึ่งอยู่
คุณพึ่งเขาอยู่กันเป็นครอบครัว
ตามหาโบ้ก่อนดีกว่า พี่ฝนเจอโบ้อยู่แถวนี้ใช่เปล่า
ใช่เคยเจออยู่แถวนี้
จะเจอไหมนะวันนี้
วันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่ว่าพี่เอกเห็นคุณแกะที่เหลือแต่ขนนะอยู่แถวนี้แสดงว่า กลุ่มของโบ้จะต้องอยู่แถวนี้แน่พี่ฝน เจออะไรเขาแล้วโอ๊ะหล่น
เจออะไรเหรอ
พี่เอกเจอไก่
เจอคุณหมูด้วย
เจอคุณหมูกับคุณไก่ แล้วโบ้ไปอยู่ไหนกันนะ
เขาอาจจะย้ายที่อยู่แล้วป่ะ
เป็นไปได้เหมือนกันเราต้องออกตามหาโบ้อะ
ไปดูบนยอดภูเขา
งั้นพี่ฝนนำไปเลย เดี๋ยวก่อนนะ
ในนี้มีโพรง
มีโพรงอยู่แบบนี้โอกาสที่จะเกิดเหล็กก็มีเหมือนกันนะ ไหนขึ้นถึงยอดเขาแล้ว
ถ้าเราขึ้นบนยอดภูเขาเราอาจจะเจอบางอย่างที่เรามองไม่เห็นได้นะ
ดูข้างล่างนั่นสินั่นบ้านของพวกเรา
นี่คุณม้าหรือคุณลา
ไหนนั่นคุณลาพี่ฝน
เนี่ยเหรอ
นั่นคือคุณลา
นี่คือคุณลาเหรอ
ใช่เราก็สามารถพาเขาไปด้วยได้อีกอย่างเขาช่วยขนของได้ด้วยนะ
เขาไม่กินข้าว
แล้วเขากินอะไรกันล่ะ
เขากินแครอทหรือเปล่า
น่าจะใช่ เจอฟักทองด้วย
ดีจังเลยแบบนี้เจออาหารแล้ว
เก็บไปด้วยดีกว่า นี่ไงเจอแล้ว เก็บไปเลย นี่ไงแหล่งอาหารชั้นดี
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราจะไปเพาะปลูกที่บ้านแล้วด้วย แค่นี้น่าจะพอนะพี่ฝน
ใช่แค่นี้ก็น่าจะพอ
ตรงนั้นมีคุณผึ้งอยู่เต็มเลย แล้วโบอยู่ไหนกันเนี่ย
ไม่เจอ
ไม่เจอเหล็กก็ไม่เจอใช่เปล่า
หน้าผาตรงนี้ปกติแล้วมันจะต้องมีอะไรบางอย่างแต่นี่ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเลยเหรอ ทำไมหาแร่ยากจังเลย อุ๊ย
เจออะไรไหม
น่าจะไม่ค่อยดีถ้าลงไป ถ้าอย่างนั้นเรากลับไปที่บ้านกันก่อนดีกว่า เพราะมันกำลังจะมืดอีกแล้ว
กำลังจะมืดอีกแล้วเหรอ
อยู่ไหนเนี่ย
นี่พี่ฝนมาอีกหน้าผาหนึ่ง
พี่ฝนไปที่บ้านกันก่อนดีกว่า
ได้เลยเดี๋ยวไปที่บ้าน แย่แล้วพี่ฝนเจอที่สปานซอมบี้
เจอกระต่ายด้วยแล้วอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ไงข้างล่างน่าจะมีของนะ
ข้างล่างไหนอะ
มาทางนี้เร็วเข้า
ทางนี้ของพี่ฝนอยู่ทางไหน
เดี๋ยวลงตามไป
ตอนนี้เราหลงกันแล้วทุกคน
อยู่นี่อยู่นี่กระโดดอยู่ข้างบนนี่เร็ว
ข้างบนไหนอะ
หันหลังมา
หันหลังมา ตรงนั้นเหรอ
ใช่
ถ้ามีเหล็กก็ดีเลย
น่าจะมีบางอย่างอยู่ข้างล่างเพราะว่าเขาชุมนุมกันใหญ่เลย
ใครชุมนุมอ่ะ
มาทางนี้เลย
ไหน
ตามมาเลย
กำลังลงไป
ถ้าหล่นลงไปนี่อาจจะแย่นะระวัง
ข้างล่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ข้างล่างนั่นเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งตีดินออกไปดิ หล่นนะพี่ฝนอย่างเงี้ย
หล่นเหรอ
เราจะหล่น ข้างล่างนั้นเหมืองเหรอนั่นน่ะ
น่าจะเป็นเหมืองนะน่าจะมีเหล็กนะ
เดี๋ยว ถ้าจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็
เราจะต้องหาทางลง
ทางลงตรงนี้ไม่มีอะสิ ต้องไปลงฝั่งนู้น
ไม่มี ฝั่งไหน
ต้องอ้อมขึ้นภูเขานี้มา หรือลงด้านหน้านี้ก็ได้พี่ฝน
ลงข้างหน้าเนี่ยนะ
พี่เอกเห็นช่องทางอยู่ตรงเนี้ยนะ แต่มันกำลังจะมืดเนี่ยดิ
ไม่เป็นไรลองมาก่อน
ลงก่อนเหรอ
นี่ไง เจ้าทาน
ไหนอะทาน
ปูน
งั้นอ้อมลงตรงนู้นดีกว่า ตรงที่คุณหมูอยู่อะต้องลงแน่ๆเลยเห็นเปล่า
นั่นไงเจอแร่แล้ว
ข้างล่างมีแร่อยู่จริงๆด้วย
น่าจะต้องมีเหล็กอ่ะ
เราจะเสี่ยงลงไปใช่ไหม
ใช่เราจะลงไป
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เพกนึกอะไรออกแล้ว
นึกอะไรบางอย่าง
ตามมานะ
กำลังตามไป
ตรงนี้ ฮึบ กระโดด
กระโดดผ่านเหรอ
กระโดดได้
กระโดดได้จริงด้วย
ตามมาเลย ตามมาเลย ได้แล้วช่องทางธรรมชาติ
มาแล้วมาแล้ว
เราลงมาถึงตรงนี้แล้วนะ
เราลงมาได้ของจริง
เดี๋ยวต้องเตรียมอาวุธแล้ว
นั่นไงเจอถ่านเยอะเลย
มีคุณซอมบี้อยู่ ตรงนี้มีถ่าน โอ้โห
เพียบเลย
เขาอยู่อะไรกันตรงนี้เต็มเลยอะ
เป็นแหล่งที่อยู่
เจอเหล็กด้วยนั่นน่ะ
เจอเหล็กแล้วใช่ไหม
เห็นว่านั่นต้องเป็นเหล็ก
ให้เขาเดินออกมาให้เขาเดินออกมา
เขาเดินออกมาเหรอ
เร็ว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 
เร็วตรงไหนอะ
ต้องหลบ creeper
เราต้องหลบ creeper หลบยังไงอะ
เดินขึ้นมาไง
เดินขึ้นไปอยู่เนี่ยสุดแล้วเนี่ย
สุดแล้วเหรอ
สุดแล้ว อ้าว
เดี๋ยวมาใหม่
เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นที่ฝน
เดี๋ยวมาใหม่
นี่เรา
หลบ creeper
อยู่ตรงไหนกันเนี่ย
แย่แล้วเรามาอยู่ที่เดียวกัน
เราอยู่บนต้นซากุระที่เราเกิดมาช่วงแรกอะ
ทำไงดีแสดงว่าที่นั่นจะต้องมีอะไรบางอย่างอย่างแน่นอนแหละ
ของมันเยอะขนาดนั้นต้องมีอยู่แล้ว
โอ้โหเมื่อกี้นี้ไม่รอด
แล้วของหล่นหมดเลย
รีบไปเก็บเร็ว
รีบไปเก็บ มันอยู่ตรงไหนล่ะ
อยู่บ้านเราไงอยู่จำได้
แล้วจะไปเก็บตอนกลางคืนเนี่ยเหรอ
นี่ยังเช้าอยู่เลย
เช้าที่ไหนกำลังจะมืดแล้ว
กำลังจะพูดแล้วเหรอ
ทางนี้เลยพี่ฝน ฮึบ
กระโดดเล
นี่เลย
ย ตูมเลย
จำได้เลยเพราะว่าครั้งที่แล้วพี่เอกมาก็แบบเนี้ย อยู่ไหนแล้วอ่ะ
โอ้อเวนเจอร์น่าดู
มาเร็วมาเร็ว ว่ายน้ำตามมาเร็วเข้า ทำไงกันดีนะ ของก็หล่นอยู่ในถ้ำนั้นหมดเลยอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวก่อน ถ้าถ้ำนั้นใช่ไหม ก็จะต้องอยู่ประมาณแถวแถวเนี้ยนะ
เมื่อกี้นี่ทำไมเราไม่รอดอ๋อเข้าใจแล้วพี่ฝนหัวใจเหลือน้อย
ใช่ เรามีพลังไม่เพียงพอ ชุดเกราะเราก็ไม่มี
ไร้กาด
ขึ้นทางนี้เลยพี่ฝน
ซอมบี้วันนี้ไร้กาดมาก
เขาเป็นซอมบี้แบบมินิไง
ไร้กาดมาก
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่กำลังตามไป
จะเก็บของทันเหรอเนี่ย
ทานยังไงก็ต้องทาน
ฮึบ งั้นเดี๋ยวพี่เอกวิ่งนำไปก่อนนะ
เอาวิ่งนำไปเลย ต้องทานอย่างแน่นอน
นี่ อยู่บริเวณนี้แหละพี่เอกจำได้ นั่นไง
เจอไหมเจอไหม
ทางนี้ก็มีทางลง
เจอไหม
แล้วจะลงไปยังไงเนี่ย มืดแล้วด้วยอ่ะ
ลงได้ทางนี้มาเร็วเข้า
ต้องลงข้างหน้าพี่ฝน ตรงนั้นคือด้านข้าง ด้านข้างของถ้ำเราต้องขึ้นทางเนี้ย
อยู่ไหนแล้วเนี่ยหาไม่เจออ๋อเจอแล้ว
กระโดดอยู่ข้างบนกับคุณแกะนี่ไง
ไม่เจอโบ้แฮะ
ไม่เจอโบ้แล้วก็มืดมากๆด้วยอ่ะ
แต่เราเจอของนะเราเจอเหล็ก
แล้วอยู่ตรงไหนเนี่ย
โอ้โหที่นี่ดอกไม้สีขาวเต็มเลยอ๋อพี่ฝนเข้าใจแล้ว
ฮะ
ที่นี่คือเหมือง
ซอมบี้
ไม่เป็นไรจัดการได้
จัดการยังไงอ่ะ
ก็ช่วยกัน
ของไม่มีเลยแล้วมองไม่เห็นแล้วเนี่ย
เขาอยู่ข้างล่างอ่ะ
เขาอยู่ข้างล่างอะดิ
พี่ฝนเจออะไรบางอย่างนะเจอเหล็ก
เพียกว่าเราต้องกลับบ้านก่อนนะ
ต้องกลับบ้านเหรอ
ต้องกลับบ้านเพราะเราไม่มีไฟ
เราไม่มีไฟเราสู้เขาไม่ได้
นั่นใครอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว Enderman เหรอ
โอ้โหมาเต็มเลยชุมนุม
รีบมาเร็วเข้า
ไปกลับบ้านก่อน
ไม่ประสบความสำเร็จเลยวันนี้
ชุมนุมมาชุมนุมอะไรกันที่นี่เต็มไปหมดเลย
โอ้โห บ้านเราพี่เอกมองไกลๆเหมือนแบบมีหิ่งห้อยบินอยู่เลยพี่ฝน
สว่าง
สว่างมาก มาแล้วมาแล้วบ้านจ๋าฉันมาแล้ว
กลับบ้านก่อน
ทำยังไงดีแล้วพี่เอกเอาเหล็กติดตัวไปด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เมื่อกี้เนี่ย
ไม่มีเมื่อกี้นะไม่มี
แน่ใจเหรอ
แน่ใจไม่มีตอนเก็บมาไม่มีเลย
ต้องรีบเข้าไปในบ้านก่อนแล้ว
แต่ว่าขวานอะไรทุกอย่างหมดเลย ใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่เก็บไว้ในกล่องมีบางส่วนนี่
แล้วเหล็ก
เอาแล้วในกล่องหายไปไหนหมด
แย่แล้ว
พี่เอกเอาไปหมดเลยเหรอ
เหล็กก็อยู่นั่นอ๋อเหล็กอยู่นี่ ถ้าอย่างนั้นละก็พี่ฝน
พี่เอกเก็บขวานไปหมดเลยเหรอ ฮะ
เดี๋ยวก่อนนะ
เก็บขวานไปหมดเลยเหรอขวานที่ขุดอะไรไปหมดเลยเหรอ
เรา เหลือ ที่ขุดอยู่นี่โอเค แล้วก็มีแพลงอยู่นี่ แล้วก็ ของอย่างอื่นยังมีอีกไหมเนี่ย
ไม่มีแล้วไม่เหลือ
ถ้าไม่มีแล้วพี่เอกตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจว่า
ตัดสินใจเลยว่าเดี๋ยวพี่เอกจะขุดเหมืองใต้บ้าน ทางรอดสุดท้ายของพวกเรา เอานะ เดี๋ยวพี่เอกจะเริ่มขุดเหมืองใต้บ้านโดยขุดลงไปตรงนี้ตรงๆนี่แหละ แล้วก็พี่ฝนมีไม้อีกไหม
ไม้ไม่มีแล้วเก็บอยู่ในกล่องไง
อยู่ในกล่องเลยเหรอ
มีไม้อ่ะในกล่อง
ไม่แน่ใจนะเดี๋ยว
ไม่มีแล้วด้วย
เอาเทียนลงมาตรงนี้ก่อน
แสดงว่าพี่เอกเก็บไปหมดเลย
นี่ปักเทียนไว้ก่อน ขุดลงไป ขุดลงไปแล้วก็
ใครมาจัดการเรา
ไหนอะ
ข้างนอกนั้น
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
ปิดประตูก่อน
นี่เดี๋ยวพี่จะขุดลงไปข้างล่างนะ รับรองว่าได้เหมืองแน่นอน
ได้เหมืองจริงนะ
ได้เหมืองอยู่แล้ว แล้วก็ลงมาแบบนี้ปุ๊บ
แล้วมีเทียนไหม
เทียนมีแค่อันเดียวเอง
ไม่เหลืออะไรแล้ว
ไม่เหลืออะไรแล้วพี่ฝนต้องลงมา เอาเทียนลงมาให้พี่เอกหน่อยได้ไหม
เทียนเหรอ ได้
นี่ขุดให้หมด
ซอมบี้ก็มาเต็ม
ทำยังไงดีเนี่ย มีอีกไหมเทียนนะพี่ฝน
ปักไว้แหละ
คงต้องขุดลงไปแบบนี้ก่อนนะ
อ่ะ
โอเค เครื่องมือก็ไม่ค่อยพร้อมเลยตอนนี้
เดี๋ยว ขึ้นไปเก็บเทียนให้ก่อน
ได้เลย ต้องเอาเทียนในบ้านมาใช้ก่อนแล้ว
เทียนหน้าบ้าน เทียนหน้าบ้านไปก่อนได้ไหม
ใช่เอาเทียนหน้าบ้านมาใช้ก่อน เดี๋ยว พี่เอกจะต้องขึ้นมาคราฟของก่อนหลบหน่อยหลบหน่อย
ฮะ
ฮึบนี่ ต้องคราฟที่ขุด ก้อนหิน แล้วก็รีบขุดให้เร็วที่สุด
ทำบันไดให้กว้างๆหน่อยได้ไหม
ฮะ
บันไดแคบเกินไปลงไปไม่ได้
ได้เลยแต่ว่าก่อนอื่นเลยพี่เอกจะต้องขุดแบบนี้ไปก่อนไง เพื่อที่จะลงไปหาเหล็กให้ได้เร็วที่สุดอะพี่ฝน
ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปฝนจัดการด้านบนนี่เอง
มีเทียนอีกไหมเนี่ย
มีเดี๋ยวลงไปปากให้
มองไม่เห็นอะไรแล้ว พี่เอกจะขุดอ้อมเข้าไปใต้พื้นบ้านแล้วนะ
เอาได้เลย
นี่ลงไปอย่างนี้ทุกคน มืดมากอะ ตรงนั้นเป็นเกรฟ ต้องรีบขุดลงไปให้เร็วที่สุด ฉันอยากได้แร่เหล็ก ทำไมตอนนี้ถึงหาของพวกนี้ไม่ได้เลย
หาไม่เจอเลย
หาไม่เจอเลย แล้วกลางคืนที่นี่ก็มืดมากด้วย พี่ฝนมีเทียนเยอะๆหน่อยไหม
เดี๋ยวไปเก็บข้างนอกมาให้แป๊บ
เดี๋ยวเพกต้องการเทียนลงไปด้วยกับตัว1อัน มี2อันละ เดี๋ยวเพกจะขุดลงไปในแนวดิ่งแล้วนะ
เดี๋ยวไปเก็บข้างบนมาให้แป๊บนึงนะ
ต้องใช้วิธีนี้แล้วทุกคน เพราะว่ามีแต่วิธีนี้เท่านั้นที่จะทำให้เพกมองเห็นพื้นข้างล่างได้
อ้าวแล้วเทียนรอบบ้านหายไปไหนหมดแล้ว
เทียนรอบบ้านหายไปไหน
ที่ปักไว้รอบบ้านพี่เอกเก็บไปหมดเลยเหรอ
ไม่ได้เก็บไปสักหน่อย เก็บไปบางอันเท่านั้นเอง นี่ลงมาลึกขนาดนี้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ยังไม่ เอ๊ะ ยังไม่เจอเหล็กเลย
โอ้โหข้างบนซอมบี้อย่างเยอะเลย
ลงมาก่อน ต้องการเหล็กก่อนเพื่อที่จะนอนได้
นี่ไงกำลังหาเทียนให้อยู่
เอาเทียนมาโยนให้ทิ้ง พี่เอกเจอ เดี๋ยวก่อนนะ แร่ชนิดหนึ่งแต่ไม่ใช่เหล็กพี่ฝน เรืองแสงได้ด้วย
มาแล้ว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  โอ้โห แล้วพี่ฝนจะลงไปไง
โยนลงมาเลย
ลงไปแล้ว
โยนลงมาเลย เก็บเทียนได้แล้วทุกคน นี่ไม่ต้องลงมาเดี๋ยวพี่เอกจะขึ้นเอง นี่ไม่ใช่แร่เหล็ก นี่คือทองแดง แต่เดี๋ยวพี่เอกก็จะขุดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอเหล็ก เพราะว่าก็น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ เจอแร่ทองแดงแล้ว เดี๋ยวก็ต้องเจอแร่เหล็กพี่ฝน
เป็นไงบ้างอะข้างล่างนั้นไม่เจออะไรแล้วนะ
ไม่เจออะไรเลยเหรอ
ไม่เห็นมีอะไรเลยหาพี่เอกก็ไม่เจอแล้วด้วย
อ๋อพี่เอกกำลังขุดแร่ทองแดงอยู่ ซึ่งมันอยู่บริเวณใกล้เคียงกันนี่แหละ เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้พี่เอกได้ทองแดงมาจำนวนหนึ่งแล้วอะแล้วพี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างบนเนี่ย
อยู่ข้างบนใช่ป่ะ
ใช่มองเห็นไหม
เห็น เดี๋ยวพี่เอกจะขุดลงไปอีก เผื่อพี่เอกจะเจอเหล็ก โอ้
เกิดอะไรขึ้นนะ
พี่เอกหล่นลงมา แล้ว
หล่นลงมาที่ไหน
ที่ไหนไม่รู้โดน creeper ระเบิดใส่ด้วย
ปักไฟเร็วเข้า
ปักอยู่
ปักเยอะๆเลย
นั่นอะไรอ่ะ
แล้วข้างล่างมี creeper ได้ไง
ไม่แน่ใจอ่ะ นี่อะไร <laughs> นี่อะไรกันเนี่ย เหมือนมองเห็นอะไรอยู่ข้างหน้าเลย
ปักไฟสิ
กำลังจะปักไฟ ที่นี่ที่ไหน นั่นอะไรอ่ะเฮ้ยมากันแล้ว อย่าเข้ามา
เกิดอะไรขึ้น
อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ซอมบี้ ซอมบี้ เหมือนพี่เอกจะเจอแร่
เจอแล้วอะไร
นี่คืออะไรอ่ะทุกคน
ปากเทียน
นี่คือเทียน
ไหนเทียน
ไม่ใช่เทียนนี่คือถ่านที่ใช้ทำเทียน นี่ก็น่าจะรอดแล้วนะ แล้วก็เจอแร่สีฟ้าด้วย ปัญหาคือพี่เอกจะกลับขึ้นไปยังไงเท่านั้นเอง
ก็ใช้ก้อนดิน
ของก็ไม่มีแล้ว
ใช้ก้อนดินไง
ต้องใช้ก้อนดินขึ้นไปงั้นเหรอ อยากได้แร่เหล็กจังเลย
ข้างหน้านั่นอะไร
ไม่แน่ใจเหมือนกันนี่ฝน
ลองปากเทียน
ลองปักเทียนงั้นเหรอ
ใช่
เหมือนจะเป็นถ่านหินนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย พี่ฝนไปไหน ซอมบี้เต็มไปหมดเลยอ่ะ แล้วพี่เอกจะกลับขึ้นไปยังไงอ่ะ
พี่เอกอยู่ไหนนะพี่ฝนหาไม่เจอ
พี่เอกอยู่นี่
อยู่นี่อะอยู่ไหน
อยู่ข้างล่างนี่ไง พี่เอกอยู่ข้างล่าง อยู่กับซอมบี้ ดีนะที่เขาขึ้นมาไม่ได้ ก่อนอื่นเลยพี่เอกต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ก่อน
กลับมาแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้อยู่ดีๆก็ออกไปเฉยเลย
เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อนี่ไงพี่เอกตกลงมาจากตรงนี้
อยู่นี่พี่ฝนอยู่นี่ขึ้นมาเร็วเข้า
เดี๋ยวกำลังขึ้นไปพี่ฝน
ผิดทางแล้ว
ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างบนเนี่ยเงยหน้าขึ้นมาผิดทางแล้ว
หาไม่เจอพี่เอกตกลงมาตรงนี้
เดินหน้าเดินหน้า นั่นแหละ
อ๋อนี่ไง
มองเห็นหรือยัง
มองเห็นแล้วเดี๋ยวพี่เอกขึ้นไป
เร็วเข้า
น่ากลัวมาก
เร็วเข้าเร็วเข้า
กำลังขึ้นมาพี่ฝน มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่เอกมาแล้ว
เงยหน้าขึ้นมาเร็ว
ไหน
เงยหน้าขึ้นมา
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
แต่เราไม่ได้เหล็กมาเลยนะ ไม่ได้เหล็กมาเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรกลับขึ้นมาข้างบนบ้านก่อน
เราจะทำยังไงกับบ้านของเราดีอ่ะ
เช้าพอดี
เช้าพอดีเนี่ยนะ น่ากลัวมากๆข้างล่างอ่ะ สรุปแล้ว วันนี้เราไม่ได้แร่เหล็กมางั้นเหรอ เป็นที่น่าเสียดายมากๆเลยนะ แต่คราวหน้าพี่เอกจะต้องหาเหล็กมาให้ได้แล้วต้องออกตามหาโบ้ให้เจอนะพี่ฝนนะ
ใช่
ถึงยังไงเราก็ได้เพื่อนๆมาอยู่ในบ้านเยอะขึ้นแล้วเนี่ย
ใช่มีคุณม้าคุณไก่คุณแกะคุณวัวเต็มไปหมดนั่นเพื่อนบ้านมาใหม่
ไหนเพื่อนบ้านมาใหม่
นู่น
ไหนเพื่อนบ้าน
นั่นไงนั่นไง
ไหนอะ ฮะ ใช่แล้ว
ออกไปหาเขาเร็ว
เขาต้องมาขายของเราแน่เลย
ประตูบ้านอยู่ไหนหาประตูบ้านไม่เจอ
ประตูบ้านอยู่ทางนี้ อย่าลืมปิดประตู
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวตามไป
อย่าลืมปิดประตูนะ
ปิดแล้วปิดแล้วเรียบร้อย
มาแล้วครับ
ข้าวสุกแล้วข้าวสุกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว โอ้เกือบหล่น มาแล้วมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เขาสามารถแลกของได้ด้วยพี่ฝน
มีอะไรมาให้แลกบ้าง
มีเยอะเลย แต่ว่าพี่เอกไม่มีอัญมณีแบบนี้นะสิ
เราจะต้องออกตามหาอัญมณีด้วย
ต้องไปหาที่หมู่บ้านน่ะ งั้นวันนี้ ถึงจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรแต่เราก็ออกสำรวจเมืองสำรวจโลกใน Minecraft เพิ่มเติมได้แล้วแถมเจอเพื่อนใหม่เยอะแยะเลยนะ
ใช่
เราจะทำยังไงกันต่อดีล่ะคราวหน้านะ
งั้นเราจะต้องมีชีวิตรอดต่อไปให้เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กันดีกว่า
ก็ดีเหมือนกันนะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้เพจกับพี่ฝนต้องขอตัวลาไปก่อน
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย
นั่นไงข้างหน้าเจอฐานหินแล้ว
เจอแล้วเหรอ?